นะคะทุกคนขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AjummasCH กันอีกแล้วนะคะ ก็ตามคาดเนาะวันนี้ คลิป โมเดล preview skill นะคะของ SP โกเซนก็ออกแล้วนะคะ เป็นธรรมเนียมช่องเราเนาะแบบก็ต้องมามโน skill กันสักหน่อยนะคะ ก่อนจะเข้าเซิร์ฟจริงนั่นเองนะ ว่า skill เจจะเปลี่ยนไหมนะ แต่คือเห็น art แล้วก็คือ ลินหรอเซเว่นไนท์ <laughs> เรื่องนี้จักรพรรดินีแห่งไอชา เหมือนมาก <laughs> คือ compose เหมือนมากเธอแล้วเหมือนร่างลินอะไรลินใช่ลินปลุกพลัง ยังไม่เทพเจ้านะปลุกเทพเจ้าจะเป็นอีกสีเนาะลินปลุกแล้วปลุกเทพเจ้าวะโคตรเหมือนอะเรื่องนี้ ลินมากๆนะคะ แต่ถามว่าเปลี่ยนจากเดิมไหมก็ไม่ใช่ว่าเหมือนพี่อะไรนะฉงเว่อะในอาร์คไนท์อะมันก็ธีมสีคือใช่มากนะ มีพี่ฉงเว่เวอร์ชันผู้หญิงนะ ก็มาดูนะคะว่า เขาเปยว่าอะไรนะซาบซึ้งกับมังกรที่ร้องนะคะ ซูซูเรโกเซนสกิมินะคะเมฆดำภาพลวงตาหนักหนาและสถานการณ์อันมืดมนกำลังพุ่งพ่านแต่เสียงคำรามของมังกรก็ดังก้องไปทั่วท้องฟ้าแสงแห่งดาบแยกเมฆดำเหรอ มังกรลุกขึ้นจากท้องฟ้าเรียวผีแล่นอีกครั้งมังกรคำรามและซูซูกะกลับมาจากโลกเหรอ ไม่ว่าจะเป็นอะไรนะหุบเขาซูซูกะหรือทะเล นิรันดร์นะบ้านของฉันก็จะไม่มีวันถูกเหยียบย่ำ กลับมาปกป้องเหรอ Onmyoji เหรอ มิเรสเหรอเชนหรือเปล่ามิราเคิลหรือมีอะไร ประมาณนั้นนะคะขนาดนั้นเลยเหรอแล้วนางไปอยู่ไหนมา กลับมาจากโลกคือเลยโลกความตายเหรอ story ฉันก็ไม่ค่อยรู้นะคะในเรื่อง เราก็มาดูดีกว่านะคะว่า skill เป็นยังไงเนาะแล้วก็มามโนไปพร้อมๆกันนะคะ ปักดาบและ เป็นอะไรมังกรน้ำเหรอ ความชัดระดับ360มันก็แบบนี้แหละนะคะช่องเราเป็นคอนเซปต์ไม่ชัดนะทุกคนนะจะมาทำหาความชัดจากช่องนี้
戦うこと
ลอยปะ
故郷を取り戻す道はない。
ปกติตัวละครมันไม่ชอบขาติดพื้นนะลอยจริงเลย ก็สวยชงเว่ไหม ชงเย่อ่ะมังกรดำอ่ะ พี่ใหญ่มากค่ะ พี่ใหญ่มังกรเวอร์
矢の雨を降らせ、眼前の敵を一掃せよ。
อุ๊ยเอาหางมาเป็นธนูเหรอ
鈴鹿山に住み、衛星の海に、
แล้วกรีดแขนทำไม
そこに暮らす私の家族、指一本触れさせん。かつての鈴鹿山をお前にも見せてやりたかっ
มังกรใครถึงมังกรเยเลน
た。私から奪ったというの。10倍の代償を払う。
ลินมากฉากนั่งบัลลังก์อ่ะ เพราะที่นี่ไอชานะคะ อันนี้เป็นภูเขาภูเขาเอ้ยอันนี้อะไร normal เหรอ สายอะไรอ่ะ เมดเหรออ๋อมีบัฟเพื่อนด้วยนะ
艦隊出航。
อุ้ย skill แบบอุ้ยอีกแล้วเหรอ กี่ตัวแล้ว skill นี้
竜の力をここに。
คือมันก๊อปเกินปะมันเหมือนขี้เกียจทำอีกแล้วอ่ะ
とっとと諦めろ。
Passive เลยนะมันใช้
竜の力をここに。
skill เดียวเหรอ
矢を
skill เดียว
恐るるに足らぬ。
อีกแล้วอาม่าเหรอเรื่องนี้ skill 3อ่ะอีกแล้วนะทุกคนเนี่ย กี่ตัวแล้วล่ะเรื่องนี้ อาม่า ตอนแรกก็อะไรซูซาบิแล้วก็อาม่าแล้วก็ใครอีกนะ พองู <laughs> พองูแล้วใครอีกจะเลิกอย่างไออันเนี้ยอีจิ้วจิ้วเนี่ยฮะ ไม่ไหวนะคะ มาดูการตีปกตินะคะ เล่นกับเซนด้วยอะชอบมาก เลิศมันต้องเล่นด้วยกันนะทีมนี้นะ มี stack อะไรอะ stack ติดตัวเหรอ stack กันไม่รู้นะคะติดตัวตีไปเลยปิ้ว ตีเสร็จนะคะ อันนี้จะเป็น passive เนาะ buff อะไรให้เพื่อนนะ เร่ง turn เหรอ เร่ง turn หรือเร่งอะไรก็ไม่ได้เร่งเปล่า ทำอะไรเจ๊ทำอะไร ทำอะไรไม่รู้นะคะทำอะไรวะ <laughs> Passive นะคะ ตีแล้วไงต่อ อะไรอ่ะ <laughs> มีทำอะไรอ่ะมีเจ๊ทำอะไร ทำอะไรวะ คือเดาอะไรไม่ได้เลยเธอมันไม่มีอะไรขึ้นเลยอ่ะตอนนี้คือ เหมือนว่าเรามี stack ใช่ไหมพอเราตีปูว่าจบเธอ stack เราจะหายแล้วก็จะพุ่งไปหาเพื่อน แล้วไงต่อ skill กี่ไฟ2ไฟเองเหรอ โอ้โคโตฉ่ำ รู้เลยนะคะ2ไฟเอามาเล่นอะไร เล่นกับเซนก็จะลดอ๋อมันอยู่กับเซนเซนมันลด1อยู่แล้วอันนี้เปิดเขตยังไม่เปิดนี่หว่า งงไปหมด ก็น่าจะ2แล้วเล่นกับเซนมันจะเหลือไฟเดียวแล้วก็ใส่ขุบผัวเมียกลายเป็น0ไฟนะ อ่ะ skill 3ตุ๊บบุ้มบุ้มบุ้มอาม่า2ตรงนี้แล้วไงต่อ 600% หรือเปล่า1ฮิต อุ๊ยอะไรอ่ะมี fix damage 24,000หรอ damage ตามเลือดหรือเปล่า 24,000นี่มาจากไหนอ่ะ1 2 3 4 5เหรอมันจะมาหลายฮิตจังวะ อ๋อ damage อ๋อ damage ไม่ใช่สิอันนี้ใครอันนี้เราโดนเหรอ มันเร่งปะจบ turn เร่งหรือล้าง เอาเป็นว่า เอาไงอ่ะ <laughs> ดูดิ เป็นตัวที่ไม่มีอะไรให้เดาเลยอ่ะถ้าไม่มี paper มันดูอะไรไม่ได้เลยอะเธอมันไม่มีอะไรขึ้นเลยตอนนี้ อ่อมปะเนี่ย แอบอ่อมนะเจ๊ตัวแบบยศสูงเลยเนี่ย โอ้ต้มเหลงอีมังกรนี่มันทำอะไรวะ stack อะไรก็ไม่เห็นขึ้นอะไรเลยถ้าไม่ขึ้นอะไรก็น่าจะเร่งเกตแล้วถ้าไม่เร่งก็ล้างนะทุกคนล้างปะไม่ล้างดิ buff แดงอยู่จนหัวจนทนอยู่ตรงนั้นถ้ามันล้างมันก็ต้องล้างออกใช่ไหม skill นี้ก็คืออาม่านะคะแล้วก็ ฟูซาบิแล้วก็พ่องูนะคะคือแบบมัน reuse เกินไปอีตัวเนี้ย ไม่คิดจะทำใหม่เลยเหรอเจ๊ คือชาวบ้านนะ skill 3เขาเอามังกรมาพ่น Hydro Bloom ไหม Hydro Bloom ก็เหมือนงูอีก ใช่ไหมงูอีทีก็เอางูมาพ่นมันก็เหมือนอีกแล้วละ งงไปหมดแล้วตรงนี้ คืออะไรอะไรนะซึคุยุมิก็แอนิเมชันนี้นะ <laughs> ทุกคนไปทำการบ้านว่ามีใครแอนิเมชันนี้บ้างนะคะคือ feel ก๊อปบ้างเปลี่ยนนิดหน่อยเฉยๆ skill 3เนี่ย ขี้เกียจทำไปป้าองค์เมียวอ่ะหลายตัวแล้วนะแม่จีนวีนหน่อยค่ะเรื่องนี้ อ่ะก็สวยนะคะจักรพรรดินีแห่งไอชาก็ประมาณนี้ก็เดาอะไรไม่ได้เลยดูทรงแล้วนะคะ มันไม่ไหวหรอกนะเรื่องนี้ ก็คงจะเป็นสาย damage นะคะแต่ไม่รู้ว่า passive จะช่วยอะไรคิดว่าน่าจะเร่ง turn ละมั้งแต่ถ้าเร่งก็ต้องขึ้น ตัวสิแล้วโยนอะไรไปให้เพื่อนวะ รอดู paper ละกันนะคะ เรื่องนี้ สวย SP reuse ปุ๋ยปุ๋ย แป๊บๆนะคะนางลิน ประมาณนี้เนาะสำหรับทุกคนคิดว่า skill SP โกเซนจะเป็นยังไงก็ขอมโนไปพร้อมๆกันได้ที่ใต้ล่างคอมเมนต์นะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันตอนเข้า global นะคะเดือนไหนเนี่ย เดือน6ปะเดือน6เดือน7เข้าต่อเลยไหมเข้ากล่องมิกูเข้ากล่องมิกูก็ดีนะคะก็รอดูว่าเยโกเบลมันจะวางแผนยังไง นี่ โอเคไปละบ๊ายบายก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็อันยองนะคะทุกคน